วันนี้เราจะมาทำเล็บค่ะ
ไหนมาดูสิ
เอ็ดค่ะ
นาราเก่งจังเลยลูก
มันต้องกดนานๆ สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเล็บค่ะ
นาราเมื่อกี้ที่นาราแกะมามันมีตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เขาเอาไว้ใส่ตัวนี้ไอตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบไว้ปั๊มลายบนมือหนูซึ่งเราจะใช้แค่ทีละอันนี่เขาจะมีสติกเกอร์อยู่ข้างบนให้ดูนะคะเนี่ยโอ๊ยตายแล้วเขาให้สีทาเล็บมาขวดน่ารักมากๆทุกคน
แต่มันน้อยไงมัม
ใช่แต่ว่าขวดเล็กมากเล็บ
มีเจลด้วยมีเจลด้วยมีเจลด้วย
นี่คือแบบแค่นี้เองอะ เจลนี้ไว้ top coat ก็คือทาตอนจบแล้วอะทีนี้เบื้องต้นเราต้องทาเล็บก่อนงั้นเดี๋ยวมาม่าจะทาเล็บให้น้องนาราก่อนนะคะอะ
ซ้ำละกัน
อ๋อทาเล็บก่อนนะคะคิ้วมากเลยอะทุกคน
มันคิ้ว
มัน
แค่มาเห็นอาม่าร้องกรีดแน่
อาม่าจ๋าเหรออาม่าจ๋าต้องชอบของจิ๋วใช่ไหม
อาม่าชอบของจิ๋ว พออาม่ามาทีไรก็เล่นของจิ๋วกับหนูตลอดเลย
เหรอคะอ่ะอีกมือนึงสีอะไรคะ
อีกมือนึงสีเขียว
นี่ก็คือสีเขียวนะคะน้องนาราเลือกทำขวา
อุ๊ยมาม่า
อะไรคะ
มันสีเนื้อส้มเลยอ่ะ
สีเนื้อส้มเลยเหรอโอ้มันน่ารักมากเลยใช่ไหมลูก
ได้ยัง
ทีนี้ก็มาอันนี้ค่ะเราต้องดูก่อนวิธีทำ
เอาเนี่ยใส่ข้างหลัง
ใส่ข้างหลังอ๋อใส่ข้างหลังตรงนี้เลยเหรออ๋อทำไมนารารู้อ่ะ
เห็นนี่
ใส่อย่างนี้
นั่นแหละ
ใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ้งเฮ้ยได้อย่างนี้เลยเหรอแล้วก็รอเล็บนาราแห้ง
พอเสร็จแล้วก็ดันขึ้น
เล็บแห้งแล้วยังนะไหนดมดิ อุ้ยมาก็ตื่นเต้นนะเนี่ยเวลาทำนะคะก็จะเอานิ้วน้องนาราเข้าไปในนี้ วางไว้แล้วก็กด
เวบมา
เอาออกมาสิ ติดหน่อย
เรา
น้องนาราจะทำเองนะคะเพราะมาม่าทำให้ไม่ติด
จะต้องสอดนิ้วเข้าไป
ทำยังไงคะ
กดลงไป ใช้เวลานิดนึงนะคะกดแบบนี้เลยนะคะกดให้แรงที่สุดที่จะทำได้
เหรอเราไหนติดไหมขอดูหน่อยสิโอ้ติดจริงเมื่อกี้หมาม่าทำไม่ติดเลยอ่ะนาราเก่งจังเลยลูก
วางออกมา นี่ค่ะ มันต้องกดนานๆเหนื่อย
อันไหนลองทำให้ครบซี10เล็บของลูกอ่ะดูความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กอยากสวยอยากสวยใช่ไหมคะที่ทำอย่างเงี้ย
ใช่
ไหนมาดูสิ
เอ็ดค่ะหนูปั๊มให้นิ้วหนึ่งไหม
ทาดีๆอย่าเลอะนะความมีลูกสาวก็ต้องมีคนเสริมสวยให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกำลังพยายามไม่ให้ออกนอกกรอบนะคะ
เก่งเหมือนกันนะเนี่ยไม่ออกนอกกรอบเลยมาลองมาปั๊มเล็บให้มาม่าสิมาม่าคิดว่ามันแห้งละมันมีตุ่มๆอยู่ข้างในนารารู้ป่ะ
วางไว้บน มาม่าต้องวางไว้บนตุ่ม
อ๋อต้องวางไว้บนตุ่มนะ
หนูจะกดเลยนะ
เฮ้ยติดจริงด้วยอะรูปดอกไม้ผีเสื้อโอเคอ่ะนาราละทา top coat ตัวเองสิ
อันนี้คือการที่เขาทำให้มันไม่หลุดนะคะ เราก็จะทาทับไปอีกนะ
ทา top coat ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้โตแล้วนะทำเองได้แล้วด้วยอ่ะ นี่ก็คือที่นาราทำเองนะคะ
<laughs>
ชอบไหมคะกับของเล่นชิ้นนี้
ชอบค่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ให้มากกว่า10ค่ะ
ให้มากกว่า10แสดงว่านาราชอบมากๆเลยกับของเล่นชิ้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซื้อมาจากไหนคะมา
มาสามารถหาซื้อได้ตามแอปส้มทั่วไปเลยราคาก็อยู่ประมาณ200ปลายๆค่ะ1เซตแต่ไม่มี refill นะ ถ้ารวม refill ด้วยก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ600
ค่ะ
บาท
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องนาราและอย่าลืมกดกระดิ่งอิงหูให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นีออน ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ